อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ FC แฟนช่องทาง YouTube บุญธรรมนำโชคนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคทุกๆท่านนะครับ มื้อนี้แอดมินได้เดินทางมาตามความฝันที่เมืองอุบลนะครับ พี่หม่ำนะครับพี่หม่ำฝันแม่นนะครับ มาตามน้ำกันด้วยครับ ได้ว่าเพิ่นฝันแบบใดนะครับมาตีความฝันน้ำกันนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีน้าหม่ำใช่ไหมคะ
ครับ
น้าหม่ำอยู่อุบลนี่เนาะค่ะเนาะ
ครับ
นะคะ พี่น้องคะเมื่อนี้เฮาเดินทางมาฮอดอุบลนะคะท่านผู้ชม ได้ยินข่าวว่าน้าหม่ำนี่ฝันแม่นนะคะท่านผู้ชมเป็นจังได๋ก็ค่ะบ่แอม
ครับผมอุ้ยน้ำมันนี่
ค่ะ
ฝันแม่นครับ ที่สำคัญนี่งวดนี่แห่งไฮเด็ดเพิ่นว่า
โอ้ฝันแม่นแม่นจังไหนเนาะค่ะ
อัน ส่วนมากสิมีผียามาหาครับ
ค่ะ
โอ้ฝันว่าผีมาบอกบ่
งวดก้อนๆเนี่ยผียาก็มาหาจักเป็นตัวใดล่ะก็ลืมแล้วเนาะน้ำมันเนาะก็บ่ฝันมาโดนครับสวัสดีครับ
ค่ะ
FC สวัสดีครับผมสวัสดีครับเปาแอมระทงครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ บ่าวแอมลอดทงนะคะ
ครับผม จากฮ้อนแน่อากาศ
เพิ่น ฝันแม่น
ฝันแม่นครับ
แม่นแม่นนี่คือแบบได้เป็นตัวบ่คะหรือยังไง
ได้เป็นตัวครับแบบบ่ต้องแปลเลย
ครับ
ให้เป็นตัวจะๆจังๆเลยครับ
อืม
ครับ
งวดนี้ที่เบ้าแอมระทงมาติดตามนี่ ผียามาหาครับเมื่อวันก่อนนี่วันพระคืนวันพระ
ค่ะ คืนวันพระ
ผียา ครับ
อ่ะมาฟังจาก
ค่ะ
มาฟังของน้ำมันครับ
ปากของ กับน้ำหม่ำน้ำกันนะครับเนาะว่าเพิ่นฝันแบบใดนะครับ
เป็นจังไดก็ค่ะน้าหม่ำตามที่
มื้อวันพระนี่ครับ
เบ้าแอมเว้า
ครับ
ผมฝันเห็นย่าลงมาจากพุ่นนะครับตอกสอนนะครับเพิ่นเสียมาโดนแล้วล่ะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นเขี่ยวหมากมาครับเพิ่นมักเขี่ยวหมากนะครับ
ครับ
ผู้เฒ่านะครับ
ค่ะ
มาผมก็นอนอยู่บ้านหน่อย ผมนั่นนะครับ
ค่ะ
ผมก็นั่งอยู่ลุกขึ้นเพิ่นบ่าเพิ่นดึงแขนผมไป
ค่ะ
มาหนีเพิ่นบ่าหยังน้อย่าผมบ่า เออเพิ่นบ่ามาหนีเอาแขนมาหนีเพิ่นบ่า
อืม
เพิ่นก็ทุ่มน้ำหมากลงนี่ล่ะพื้น
ค่ะ
เพิ่นก็ ดึงแขนผมไปแขนกลางผมพิการนี่ครับ
อืมแขนเป็นจังไดค่ะน้าหม่ำ
เกี่ยวกับรถส้นนะครับ
ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ
อืมอุบัติเหตุเปล่ะครับ
แม่นครับ ไปเที่ยวบุญบั้งไฟยโสมาครับ
อืม ครับอืม
ขากลับรถส้นกันครับ ก็เลยพิการครับ
อ๋อขออนุญาตนะพี่น้องเนาะ
อืม
ครับ การตายแล้วฟื้นอยู่นะครับ
เพิ่นเห็นฮอดเพิ่นเห็นฮอดยมทูตเพิ่นเด้ครับตอนตายน่ะ
ที่ อันนี้เขาเรียกว่าที่มาของฉายาของ
น้ำหม่ำตายแล้วฟื้น
น้าหม่ำตายแล้วฟื้นเกิดจากอุบัติเหตุตรงนี้บ่ค่ะ
ครับ ครับผมแม่นครับ
โอ้ มันเป็นจังไดล่ะคะน้าหม่ำ
ครับ นี่ล่ะ
ไปเห็นยังแน่ครับ ที่ขึ้นตอนช่วงหมดสติ
โอ้ที่ ขึ้นไปตอนสลบสลายนอนบ่รู้สตินะครับ
ครับ
ฝันเห็นนี่ล่ะผีย่าผีปู่
ครับ
ผีพ่อผีแม่อ้ายน้องเพิ่นเสียนะครับ
ครับ
เพิ่นไปเฮ็ดบ้านอยู่เทิงสวรรค์นะครับ
ครับ
บ้านเป็นหลังน้อยๆกระต๊อบกระแต๊บนะครับ
อืม
เห็นผู้เพิ่นเสียเบิดครับอยู่เทิงหันครับ
แสดงว่าเห็นหมดทุกคนอยู่เนาะที่เพิ่นตายไปเนาะเพิ่นเสียชีวิตไปเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ ครับ
อืม ค่ะ
ก็ผมก็อ้าวคือฝันไปจั่งซี้น้อ <laughs> เพิ่นน่ะสิมานิมิตให้โชคบ่จักครับ
ค่ะ
ก็หลังจากมื้อนั้นในวันพระนั่นล่ะครับ ผมมานอนอยู่บ้านน้อยผม
ค่ะ
ฝันเห็นว่าเนี่ยผีย่าลงมาครับ
พี่ยามาหาอีก
ครับลงมาผู้เดียวครับ
ค่ะ
เกี่ยวหมากมาที่มาดึงแขนผมนะครับ
มาแล้วก็มาดึงแขนน้าหม่ำ
ครับ
ค่ะ
ผมน่ะหมากลงพื้นนี่แหละครับ
อืม
เพิ่นเกี่ยวหมากแดงจึ่งคืงเนาะครับ
ค่ะ
ผมก็เอาอิหยังน้อยายผมว่ามานี้เพิ่นว่าอิหยังล่ะผมว่า
ค่ะ
เพิ่นบ่มักบอกเด็กอะนะครับ เพิ่นเลยเขียนใส่แขนให้ผม
เอาเพิ่นมักมาบอกเลขแม่นบ่ค่ะเพิ่นเคยมาบ่ค่ะ
แม่นครับ เพิ่นเคยมาอยู่ครับ
อ๋อค่ะอ๋อเพิ่
เพิ่น
แต่เพิ่นบ่เคยบอก
นเคยมาอยู่
เพิ่นมาส่วนมากนี่เพิ่นจะเขียนให้เลยเพิ่นจะบ่เว้านะครับ
ครับ
เพิ่นจะเขียนให้เลย
เพิ่นบ่มักเว้านะเพิ่นอยู่ในธรรมะธัมโมนะครับ
อ๋อคือเว้าบ่ได้
ครับ
ก็เลยต้องเขียนเอา
ต้องเขียนให้เอาครับ
แม่น
เพิ่นมาให้จักงวดแล้วนะหม่ำ
เพิ่นแต่กี้เพิ่นก็มาให้อยู่เรื่อยอยู่เลยครับ
ให้เขียนให้เป็นโตเลยแม่นบ่ค่ะ
ครับ ก็ถูกๆกันอยู่เลยครับแต่กี้
ตรงตรงเลยบ่ค่ะ
ครับ
โอ้
เพิ่นเอามือเขียนคือเป็นน้ำหมาก
เป็นน้ำหมากเขียนใส่แข้นผมนี่
โอ ครับ แสดงว่าเพิ่นเอาน้ำหมากกับแตะ
ครับ
อ๋อเอามือแตะใส่น้ำหมากก็มาเขียนใส่แขน
ครับแม่นครับ
เพิ่นเขียนให้จักโตแล้วครับ
งวดนี้
เพิ่นครับงวดนี้เพิ่นลงมาเพิ่นเขียนให้ผม915ครับ
915 เขียนใส่แขนหมองใดค่ะ
เพิ่นเขียนให้สามโต
นี่ครับแขนข้างพิการนี่
น้าหม่ำ
โอ
ครับข้างซ้าย
้
อ๋อข้าง
ครับ
ครับเพิ่นเป็นห่วงเนาะครับเนาะ
นี้นะพี่น้องค่ะ
ครับ
โอเค
เพิ่นก็อยากมาเบิ่งผมนะครับ
ครับ
อ๋อก็อาจจะเป็นห่วงน้าหม่ำเนาะเพราะว่าน้าหม่ำก็เกิดอุบัติเหตุนะคะพี่น้องก็แขนข้างนี้ก็อาจจะใช้งานบ่ได้เต็มร้อยเนาะค่ะเนาะ
ว่าอัน ครับแต่ ครับ ครับผม
ขาอีกข้างหนึ่ง
กำได้อยู่บ่คะน้าหม่ำ
กำได้อยู่ครับ
โอ้แต่ว่ากะจับบ่ได้เต็มร้อยแม่นบ่
แต่มัน ครับเพราะมันหลุดนะครับ
มัน หลุดบ่คะจังได
ครับ
มันหลุดหรือหักแล้วครับนั่นน่ะ
มันหลุดครับ
อ๋อมันหล่นมันหย่นลงเนาะ
ครับ ครับย่นครับ
ขาเราก็ใส่เหล็กด้วยนี่
เอาใส่เหล็กบ่น่ะ
ครับขาใส่เหล็ก
ครับ
โอ้ขอโทษขออภัยเด้อนะคะ FC เบิ่งนะพี่น้องเด้อ
ครับขอโทษขออภัยเนาะสาธุสาธุ
นะคะบ่แน่เด้เพราะว่าย่าเพิ่นอาจจะมาให้โชคให้ลาภก็อยากซอยเพราะว่าบางเทื่อเพิ่นอาจจะหารายได้บ่มีรายได้ก็อยาก
ครับ ครับผม
ครับ
บอกโชคทางนี้ก็เป็นได้เนาะน้าหม่ำเนาะ
แม่นครับ เพราะว่าผมทำมาหากินก็บ่ได้นะครับ
ครับ
ตอนนี้น้าหม่ำเฮ็ดงานอีหยังเนาะค่ะ
อยู่แต่บ้านอยู่กับเอื้อยกับน้องครับ ก็อาศัยเขาแหละครับ
ก็คืออาศัยเขาแต่ว่าถ้าแม่นว่าสมมุติว่าได้โชคมานี่น้าหม่ำได้บอกพี่บอกน้องอยู่บ่ค่ะ
ครับ บอกอยู่ครับ
มีคนถืกนำบ่ค่ะ
แต่กี้ก็มีคนถูกนำอยู่ครับ
บอกเขาเจ้าแม่นบ่ค่ะ
ครับ
แต่ว่างวดนี้นี่ เพิ่นก็เขียน
เพิ่นเขียนนี่นะครับแต่3 ตัว
เขียนใส่แขน
ครับ915ครับ
เขียนใส่แขนสามตัว 915 เป็นหน้าหมากแดงๆจึ้งครึงเลยบ่
ครับ ครับ แม่นครับ หมากคำหมากเพิ่นนั่นแหละครับเพิ่นเคี้ยวหมากมันแดงเนาะครับ
ค่ะ
ครับ ขึ้นบ่ลบจากแขนผมเลยครับเพิ่นเขียนลง
ชัดเจนได้บ่ฮะหน้าหม่ำเพิ่นจังใด
ครับ ผมจนแบบหมายในความฝันสั่นเบิดแล้วครับ
น้าหม่ำได้ถามได้เว้าหยังกับเพิ่นบ่ค่ะ
บ่ครับ อยากเพิ่นเขียนแล้วก็คือจั่งเพิ่น นิมิตไปจั่งใดบุครับ เขาบ่เห็นเพิ่นเลยครับ
หายไปเลยบ่ค่ะ
ครับ
หมายความว่าเฮาฝันแล้วก็เฮาก็ตื่นบ่เฮาจังใด
ก็ตื่นครับ ตัวนี้แหละครับผมก็เลยเอาฝันตัวนี้ผมนึกว่าความจริง ตอนเพิ่นมีชีวิตอยู่ตอนเพิ่นวันเสียผมเคยตำหมากเพิ่นเคี้ยวนะ
อ๋อน้าหม่ำตอนเพิ่นมีชีวิตอยู่ก็เคยดูแลเพิ่นตามหมากให้เพิ่นเคี้ยว
ครับ แม่นครับ
โอ้เพิ่นก็เลยสิเป็นห่วงเฮาเนาะ
แม่นครับ
ว่าจังใดเนาะค่ะเนาะ
951เนาะ
ค่ะ
915
915
915
915
เก้าอีหยังก็ค่ะเลขหยังก็
915
สามตัวเขียนใส่ที่แขนนะคะท่านผู้ชม เลขหยังก็ค่ะ
915
915นะคะท่านผู้ชม
ครับ
นะอันนี้ก็สิเป็นแนวทาง
เพิ่นบอก3ตัวแค่นี้บอกครับ
ครับ
อืมครับ
ทุกครั้งเพิ่นสิให้สองให้สามน่ะ
เพิ่นมาทั้งเทื่อก็สองครับ
แต่ว่าทุกครั้งนี่จะเขียนใส่แขนตลอดบ่
แม่นครับ
ค่ะแต่ว่าสิบ่บอกสิบ่เว้าอิหยังบ่
บ่ครับเพิ่นคนอยู่ในศีลในธรรมนะครับ ถ้าเพิ่นบอกเพิ่นก็สิย้านมันพลาดมัน ไปทางอื่นนะครับ
เพิ่นบอกบ่ได้เนาะหรือ
แม่นครับ
ครับ
ว่ามันจะเคลื่อนหรือเปล่า
ครับ
ครับผมก็ว่าจั่ง
จะเป็นไปได้
แม่น
ซั้นล่ะ
เนาะ
แม่น
ครับ
งวดก่อนๆนั่น
ค่ะ
ผียายผู้นี้เอาปลามาให้หาตัวนะมันก็ใส่
ครับ
บ่
85ปลาก็8ปลาหาตัวก็หาใส่85ก็จังๆครับเจ๊ตังครับ
เข้าตรงๆเลยบ่
ครับ
สุดยอดเลยพี่น้อง
นี่แหละ
ครับ
นะคะงวดนี้จังไดกะ FC มาติดตามเทื่อแรกนะหม่ำ ขอให้ FC เจ็ดตังได้มีโชคนำในเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
ถ้าแม่นว่าเนาะถ้าแม่นว่าสู้ว่าหมาเนาะบ่แอมเนาะ
ครับผม ครับ
กะบ่หม่ำอันหน้าหม่ำเพิ่นก็บ่ค่อยแข็งแรงเนาะเขาเอิ้นเนาะเทื่อเฮาได้ซอยเหลือเพิ่นเด้
ครับครับผม ครับแมนครับ
เนาะค่ะ
ครับ
หน้าหม่ำเพิ่นก็ซอยเหลือบ่ตัวเองบ่ค่อยได้หลายกระดอนะคะ
ครับ
ถ้าแม่นว่าโชคหมานก็คิดว่า FC คงสิบ่ลืม
ครับแมนครับ
เนาะ มื่อนี้เดินทางมาตามความฝันของน้าหม่ำครั้งแรกนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวรอดูตัวเลขก่อนนะคะ โชว์นิดนึงแป๊บหนึ่ง อ๋อแล้วแล้วบ่จ้า
ที่คุณทำมันเขียนตัวหนังสืองาม
ปกติ เพิ่นมาบอกบ่อยบ่ครับ
นานๆครับถึงค่อยถามวันพระวัน
โอ้โดนๆเนาะครับเนาะ
ครับถึงค่อยลงมานะครับ
ครับ
ครับ
อ๋อ แต่ว่ากันนานๆที่บ่คะน้าหม่ำ
ครับ
อ๋อ
เป็นโอกาสที่ดีนะครับมามื้อนี้ก็
เพิ่นมาเพิ่นก็บ่ได้ เฮ็ดให้เฮามีแต่ให้โชคตลอดบ่
ได้พ้อน้ำมัน
แม่นครับมาเพิ่นก็สิเคี้ยวหมากมาจั่งซี้ล่ะครับ
ค่ะ เกี่ยวหมากมาจะป้ายให้ทุกครั้งเลยบ่ป้ายให้ทุกครั้งบ่คือว่ามีบอกมีหยังพร้อม
ครับ ครับ บ่ครับ
ทุกครั้งนี่จะเอาน้ำหมากเขียนให้ตลอดบ่
ครับก็แปลเอาครับ
อ๋อ
ที่58ก็ นี่ล่ะ
กับฝันเห็นป่านี่เห็นบ่จับป่านี่เห็นบ่
ครับ ครับ
ถ้าฝันแบบนี้ก็คือแปล
ครับ
ตั้งมัว
บางเทื่อก็ฝันแปลบางเทื่อก็เขียน
ไปหากินเขา
ครับ
ไปหากินเขาครับผมนะ
แสดงว่าเพิ่นอยากซอยน้าหม่ำพี่น้อง
แม่นครับ
เนาะ
เพิ่นเห็นว่าผมพิการเพิ่นอยากให้
ค่ะ
ซื้ออยู่ซื้อกินบ่จักครับ
ค่ะ ค่ะ
เฮ็ดบุญไปหาเพิ่นนั่นล่ะครับ
เธอมีโศกน้ำเนาะน้าหม่ำเนาะ
ครับผม
นะคะกับบ่แน่ได้พี่น้องคะตัวเลขอะ ให้พี่น้องพิจารณาเอานะคะท่านผู้ชมอ่ะตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเด้อจะได้ก็ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสำหรับ ตัวเลข เดี๋ยวไป
ครับผม
ให้ FC เบิ่งแป๊บหนึ่ง
โอ้ยันตะบไดเนาะเจ็บตังอ่ะรอแป๊บหนึ่งนะครับสำหรับตัวเลขของน้ำหม่ำนะครับน้ำหม่ำโชคให้
บ่แมนเนี่ยค่ะแบบว่า ให้น้าหม่ำถือก่อนนะคะ
น้ำหม่ำนะครับ เป็นความฝันของน้ำหม่ำนะครับ เพิ่งกับฝันบ่ได้หลายโตนะครับ ผีญามาบอกเป็นแม่ญานะครับเนาะ
ครับ
นะครับเพิ่นมาบอกเพิ่นเขียนใส่แขนให้นะครับอนามาเขียนใส่แขนให้แดงจึงครึ่งนะ3ตัว915นะครับให้ตัดวินวินนะเด้อครับเด้อ9119 5995นะครับและ5115นะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ในงวดวันที่2พฤษภาคม 2567 นะครับ
น้าหม่ำขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่
ขอบคุณครับ สวัสดีคร
ขอบคุณค
ับ
ะ
รับน้ำมันครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณบ่าวแอมหลายๆด้วยค่ะ
สำหรับความฝันแม่นๆ
ครับเจ๊ตัง
สวัสดี
ของ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับพี่บุญธรรมครับ
ครับ ครับ เป็นความฝันของน้ำหม่ำนะครับผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อ ขอให้โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งด้วยครับเด้อสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยความฝันของน้ำหม่ำนะครับ ขอให้โชคโชคมันหมานด้วยครับเด้อสวัสดีครับ
ไปพอเถิง